เลยไปหน่อยนึงก็จะเป็นบางแสนค่ะ เป็นบางแสนหรือเขาสามมุกนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ หกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ เพนใส่เสื้อให้คุณยายวาดแล้วเนาะ เพนใส่เสื้อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแมวด้วยนะคะ น้องแมวนอนกินของเราก็จะมีเอ่อพรีเมียร์บ้างนะคะ แล้วก็มีไลฟ์สดนะคะ ช่วงประมาณประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ทุกท่านประมาณทุ่มหนึ่งนะคะสำหรับช่องแมวนะคะ ช่องแมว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  แมวยิ้มใช่ไหมช่องแมวยิ้มใช่ไหมคะแมวยิ้มใช่ไหมอ่านั่นแหละค่ะ น้องก็จะมีหลายบ้านนะคะ ไปให้กำลังใจทุกบ้านเลยนะคะ ไปไปบ้านไหนก็จะเจอน้องแมวนะคะ ให้กำลังใจพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อ่า แล้วก็แม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะ ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นอีกช่องหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ขนมชั้นยายวาดก็จะเป็นช่องของยายวาดนะคะยายวาดมิ้วนะคะ ก็มีช่วงช่วงนี้ก็จะปล่อยพรีเมียร์นะคะปล่อยพรีเมียร์ช่วงประมาณเกือบสองทุ่มนะคะ ทุกท่าน ปล่อยพรีเมียร์ทุกวันนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับช่องคุณยายวาดมิ้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ทุกท่านค่ะขอบคุณมากๆ นั่งอยู่ตรงนี้เย็นสบายมากๆเลยค่ะ ทุกคน แต่ว่ามันไม่ร้อนนะคะทุกคนมันไม่ร้อนลมมันเย็นเอื่อยๆดีจังเลยอะค่ะ ถ้ามีเพื่อนมานั่งคุยกันนะคะเนี่ยมาบางทีเขาก็มีคนก็นัดคุยงานกันนะนัดคุยงานบางคนก็กาแฟแก้วนึงเอางานมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอางานมาทำด้วยนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมทะเลชลบุรีนะคะ ทุกท่านมาเที่ยวได้นะ ทะเลชลบุรีก็น้ำสวยแล้วนะ ตอนนี้นะคะ ไม่ขี้เหร่แล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ ไปทุกคนเราไปต่อกันเถอะไปทำธุระกันดีกว่านะทุกคนเนาะ พามาชมทะเลประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวขึ้นรถไปต่อขับรถถึงที่หมายก็พอดีลงไลฟ์พอดีค่ะทุกท่านไป ลมแรงหน่อยนะคะทุก รถเราอยู่ตรงไหน เขาเอาผ้าคลุมกระจกไปให้ด้วยนะทุกคน อย่างนี้เราต้องเสียสตังค์ยี่สิบใช่ไหม ค่าค่าค่าดูแลเนาะ เพราะว่าตรงนี้ที่จอดรถตรงนี้คือแดดร้อนมาก อ่า ไปไหนเนาะเจ้าของผ้า เจ้าของผ้าผืนสีเขียวไปไหนเนาะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ ยังไงเราก็ต้องเอาตังค์ให้เขาหน่อยเนาะทุกคนเนาะเขาดูแลรถให้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก่อน ค่ะพี่ อ่า ก็ทำมาหากินกันไปเนาะทุกคนเนาะ เรามานั่งแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กำหนดหรอกว่าเราจะให้หรือไม่ให้แต่มันก็เป็นน้ำใจเนาะเป็นน้ำใจบวกเป็นบวกเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะไปจอดรถที่ไหนนะคะ ไปจอดรถให้ตามร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะมีน้ำใจอ่ะยี่สิบอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นประมาณนั้นเนาะ เอ๊คอมเมนต์ค้างหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน อ่าคอมเมนต์น่าจะค้างแน่เลย เห็นไหมจริง ๆ ด้วยคอมเมนต์ค้าง <laughs> ค้างตั้งแต่ไหนก็ไม่รู้นะเนี่ยแป๊บนึงนะคะ ไป ไปต่อ ตามพี่เพื่อนมาชม เราก็อยากจะมาด้วย เสร็จแล้วก็ ไปต่อไปต่อนะคะ ขอบคุณแม่ดุดนะคะ สวัสดีค่ะคุณเพนะคะ จากประตูข้าวเจ้านะคะ ขอบคุณค่ะประตูจ๋าขอบคุณนะคะ เพนกำลังจะข้ามเลนนะคะ ทุกท่าน จะกลับไปทางโน้นแล้วก็จะย้อนกลับเข้าไปที่ ตรงนี้เพน น่าจะเข้าตลาดได้ป่ะไม่รู้ ข้ามเลนตรงนี้ก็แลจะอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณป้าตู่นะคะป้าตู่จ๋าขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ แมวนอนกิน แม่นม แม่ดูดนะคะอ่ะข้ามได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องดูเลนเลนขวาเอาเองนะคะ อ่า ทุกคนค่ะ เห็นน้ำไหมคะทุกคน เห็นไหมน้ำฝั่งนี้แบบว่าขึ้นเห็นเห็นเลยนะ แต่ว่ามันจะติดขอบสะพานนิดนึงนะคะ